อืม อืม
ฮ้อนก้อยๆเลยพี่น้อง
โอ้ย อืม โอเค สุดยอดเลยพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม ไป เทไปลุ้นมากเมื่อกี้
อีกสีหนึ่ง
สีสันจะ
สีสันก็จะนี่
นี่ก็ได้ใส่พริกไทยก็ เด็ด อืม อืม มีน้ำคลุกคลิกกันหน่อย กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีเนาะ ข้าวสวยก็อร่อย
ข้าวสวยแห้งแซ่บ
เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับผม
แม่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้วันนี้จารย์สุขจะมีเมนูแนะนำเนาะก็จะ ทำไก่ใต้น้ำครับผมไป นี่ครับผมไก่ใต้น้ำของเรานะครับผม เดี๋ยวจารย์สุข สับไปแล้วครับผมพอดีซื้อไก่ ป้าลีมาเนาะนะครับผม อืม นี่นะครับผม เป็นไก่ ไก่หนุ่มเนาะต้อง ใต้น้ำไม่งั้นก็ลาบนะครับผมไก่แบบนี้นะครับผม เครื่องเคียงเนาะเครื่องเคียงก็จะมีนี่ครับ วัตถุดิบข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกไทยตำนะครับผม ครับผม น้ำล้างครก ไก่ใต้น้ำ รสเด็ด น้ำล้างครก ปึ๊บ นี่ครับปรุงปรุงรสด้วย น้ำมันหอย นี่ครับผม ก็หน่อยเนาะ ต้องทำอย่างนี้แหละครับมันถึงออก เปื่อยไม่งั้นมันจะ ของปรุงรส เนาะ กระเทินนะครับผม เกลือ
ไปนิดนึงอืม
รสดีนะครับผม โอเค ขาดไม่ได้ ปลาร้า ใส่ไปพี่น้อง ก็ได้ปลาร้า เดี๋ยวคนก่อนนะครับผม อืม อืม น้ำปลาเราค่อยใส่ทีหลังนะครับผมเดี๋ยวไว้ตอนชิมก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตั้ง เทใส่ นี่ก่อนเดี๋ยวเรามารับชมดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวใส่หม้อก่อนนะครับใส่หม้อหนึ่งได้พี่น้องนะ โอเค เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกหน่อยนะครับผม อืม โอ้ อุ้ย กระชอกกระชอก น้ำล้างครกใส่ไปเลย ผมปรุงไว้ ปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวไปดูรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม จานสุกเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนครับผมว่า เปื่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ น้ำเกือบแห้งครับผม โอ้โห น้ำเกือบแห้ง อืม ยังดียังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับผม ว่าเปื่อยยังเนาะ เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงครับผมเดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับผม นี่ครับผมแต่น้ำก็น่าจะสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับผม สามน้ำครับผมเดี๋ยวจานสุกจะใส่ ผักกะเพราเนาะ นี่ครับผม ใส่ผักกะเพรา หอมผักชีลงไปนะครับผม ขออนุญาตคนก่อนนะพี่น้องนะ ให้ผักของเรา หอมๆเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน ชิมน้ำก่อน อืม โอเค
แล้วก็มาเทเลย
ก็คือเลยได้ครับผมร้อนๆเลยนะพี่น้องเลย อืม
ร้อนนะ
ร้อนอืมร้อนมาก
<laughs> พ่อต้องสองอันนี้
นะพี่น้อง
ควัดดิ
อืม อืม
ห่อนกลวยๆเลยพี่น้อง
โอ้ย อืม โอเค สุดยอดเลยพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันครับผม ไป เทไปลุ้นมากเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโซหลังจาก ยายเลเนาะเอาไก่มาขายเนาะไก่บ้านเนาะจารย์สุขก็ทำเป็นไก่ใต้น้ำ
แม่นจ้ะ ไก่ใต้น้ำไก่ตัวบัก
อืม
น่าจะ
โอ้ไก่ไก่นม
แม่นตัวบักใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ครับผม
ใหญ่มาก
ทำไก่ใต้น้ำมันจะได้เปื่อยนุ่มนะครับผม
ตอนซับบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่ามันยัน
อืม
เนาะ
มันติดเหลือง โอเคครับผมไปเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวจะ
<laughs> มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้า
เดี๋ยวจะมืดจะค่ำเนาะเดี๋ยวมากินแซ่บๆนะกันนะพี่น้องนะ
ฮ้อนๆเลยเนี่ยพี่น้อง ทำใหม่ๆเนาะ
มีน้ำคลุกคลิกจะน้อยนะ
น้ำขลุกขลิก
ปัดทกคักขนาด
นัวเนาะ
แซ่บไปดีพี่น้องเอ้ย โดนๆจะกินเนาะ
อืม อารมณ์เหมือนคล้ายกินแบบ น่องงัวเลยอ่ะ
คุณยอดเจริญอาหารแท้
<laughs>
ไก่บ้านแท้ครับ
อันนี้เขาบ่ได้ใส่ขมิ้นเนาะ ถ้าใส่ขมิ้นก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง
สีสันจะ
สีสันก็จะนี่
นี่ก็ได้ใส่พริกไทยก็ เด็ด อืม อืม
ไก่ตาน้ำก็คือขาดพริกไทยไปเลยพี่น้อง เผ็ดแบบ ข้างในอ่ะ
แซ่บ รสชาติกำลังดีเลย
แม่น
เปื่อยนุ่มเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ อ๋อ เดี๋ยวนำคุกคิกกันหน่อย กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีเนาะ ข้าวสวยก็อร่อย
ข้าวสวยแห้งแซ่บ
เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับผม
แม่น
เป็นกับแกล้มกันเด็ดพี่น้อง มาแล้วครับผม
เปื่อยดีมาก
เชิญพี่เชิญน้องมากินน้ำกัน
เปื่อยดีนะ ตักน้ำเหรอ
สาม
อืม
สามนับ นี่ครับผม เมนูกับข้าวแต่ละวันเนาะก็ประมาณนี้แหละ หลังเลิกงาน อ๋อ นุ่มเลย เลาะเนื้อเลย แซ่บครับ
ร่อนเลยนะพี่น้อง มันห่อน
อืม
อืม
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย กับข้าวจานเดียวเด้อมื้อนี้ แต่ก็ สุดยอดเลยคุณภาพ
พ่อนี่กึ๋ง
อืม ให้คอยกินคอยเป็นผู้ใหญ่
ตับไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปใส่ตับบ่เห็น
ไม่อยากจำเลยอืม มีเครื่องในพร้อม เพิ่นเอามาขาย
อ่า
ดีอยู่ครับ เพิ่นมาขายเนาะ ช่วยกันอุดหนุนเนาะ
เอามาจากไก่
ปลาจีน
นั่น ไก่บ้าน
อืมมาจากตั้งจังหวัดละ
สรรหามาให้กิน
แต่ก็แซ่บ พี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้ว
อืม
อืม อืม เปื่อยดี
อืม
รสชาติดีมากเลยอ่ะ มันขึ้นกับกินไก่ กินไก่หนึ่ง
อันนั้นไก่พันธุ์
นั่นเป็นไก่ไก่พันธุ์ แซ่บคนละแบบ
แม่น
ไก่พันธุ์ก็จะอร่อยเหมือนกันแต่อร่อยคนละอย่าง แต่ไก่บ้านนี่คือแบบ สุดยอด อืม อืม
เบิ่งมันหล่อน
แซ่บร้านมาเลย
อืม
เปื่อยดีเนาะ
อืม เปื่อยดีค่ะ
อืม
แม่หาตับมันอะ นี่ไงเจอแล้ว ของดีสีอีสาน
อืม อืมควันขึ้น
ควันแบบเยอะมาก อันนี้อ่ะหัวใจ
ร้อน ครับ อืม
ตับไก่บ้านมันสิแซ่บเลยพี่น้อง
อืม
แบ่งกัน
อืม
คันแม่นเป็น คันแม่นเป็นก๋วยเตี๋ยวก็คือ ลูกชิ้นเนาะพี่น้องเป็ดอืมโอเค
อืม
ตับไก่อร่อย
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
ตับไก่บ้าน
กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดี อันนี้ใส่
ไก่ให้ทำผู้ชายกิน
อืม ร้อนๆ อืม
อืม
อืม สุดยอด
เจ็ดฮ้อนขาวัดเลยพี่น้องเนาะ
อืม
ขาวัดได้เลย
โอเคครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ